เอ็ม ก็อดสปีดอาชญากรที่น่ากลัวที่สุดในโลก ชายที่มีแขนสองข้างเป็นทองคำแต่เขากลับถูกจิมมูก็อดสปีดลูกชายแท้ๆสังหาร แล้วลากโลงศพของผู้เป็นพ่อไปสมัครเป็นจอมพล เพื่อปราบเหล่าอาชญากร The MarShal King จะเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงโลกที่เต็มไปด้วยอาชญากร และลูกชายของอาชญากรอยากเป็นจอมพล นี่คือผลงานของอาจารย์โบอิจิ คนวาดการ์ตูนด็อกเตอร์สโตน ใครที่ขี้เกียจไปหาอ่านก็สามารถฟังสปอยได้ที่ช่องเราเลย แต่ก่อนที่จะไปฟังก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อให้ช่องเราครบ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย ชั่วอายุคนหนึ่งไป อีกชั่วอายุคนหนึ่งมา แต่โลกยังคงอยู่ตลอดไป ปัญญาจารย์ คนรุ่นนี้เป็นพวกเดสเปราโดส ความหมายของคำนี้คือพวกนอกกฎหมาย เอ็มก็อดสปีดอาชญากรที่น่ากลัวที่สุดกำลังคุยกับเพื่อนในแก๊งอาชญากร เอ็มได้ฝากเรื่องลูกชายไว้ ซึ่งไอ้อ้วนในแก๊งก็ไม่มีปัญหา เออ แต่ว่าเรื่องเงินค่าจ้างล่ะ ไอ้อ้วนถาม เดี๋ยวลูกฉันจ่ายเอง เขาจะมีเงินสิบล้านดอลลาร์ ไอ้อ้วนตาเหลือกสิบล้านเลยเหรอพี่ เออ นายคิดจะปล้นรถไฟนั้นเหรอ เราขอแค่ส่วนแบ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วเราจะช่วย เอ็มหันมาจ้องตาขวางก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า แกคิดว่าฉันทำเองไม่ได้งั้นเหรอ ไอ้อ้วนเหงื่อตก ไม่ไม่ นายคือเอ็มก็อดสปีดอาชญากรผู้ปกครองทะเลทรายแห่งนี้มาหลายร้อยปี ตำนานที่มีชีวิต ผู้ครอบครองแขนทองคำ เอ็มได้พูดขึ้นมา แกก็รู้ว่าฉันมีพลังแค่ไหน แต่ก็ยังกล้ามาขอช่วย แกกำลังดูถูกฉัน อยากจะทำอะไรกับเงินลูกชายฉันก็ตามใจ แต่ถ้ากล้ามาแตะต้องเหยื่อของฉันแล้วก็ ฉันจะไม่ปราณีใครทั้งนั้น ไอ้อ้วนรีบขอโทษ ซึ่งเอ็มจะจ่ายให้ก่อนห้าล้าน แล้วให้เตรียมของของลูกชายเขาให้พร้อม ความมั่งคั่งของฉันไม่มีความหมาย ตราบใดที่ลูกชายฉันยังมีชีวิตอยู่ เขากำลังจะมาฆ่าฉัน ต่อมารถไฟของธนาคารกลางระหว่างทวีปสหรัฐ รถไฟขนส่งทองคำกำลังวิ่งมา กัปตัน มีมีคนอยู่ตรงรางรถไฟ ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่คนเดียว โจรปล้นรถไฟงั้นเหรอ นั่น นั่นคือเอ็มก็อดสปีด คนขับรถไฟที่เห็นเอ็มต่างก็ตกใจ อย่าคิดหนี มาเต้นรำกันเถอะ แกคิดว่าเราไม่มีอาวุธหรือไง แล้วรถไฟก็กลายเป็นอาวุธเคลื่อนที่ ระหว่างที่รถไฟกำลังพุ่งเข้ามา เอ็มก็อดสปีดก็รับรู้ได้ว่ามีคนเข้ามาหาเขา ในที่สุดแกก็มา ดูเหมือนว่าลูกชายของเขาจะมาหาเขาแล้ว ก็ได้ฉันรับคำท้าด่วน แต่อย่าหวังว่าฉันจะออมมือให้นะ เขาได้ชวนให้ลูกชายมาร่วมปล้นกับเขาในฐานะทีมก็อดสปีด ก่อนที่จะควักปืนออกมาแล้วตะโกนว่าจำไว้พวกเราคือก็อดสปีด เขาโจมตีใส่รถไฟ สองเดือนต่อมา นายอำเภอที่กำลังขับรถอยู่ก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง นั่น นั่นคนกำลังแบกโลงศพยักษ์มา อะไรวะเนี่ย จิมมูพระเอกของเราที่กำลังลากโลงศพมากลางแดดร้อนๆ ทั้งร้อนทั้งหิว จิมมูแหกปากโวยวาย นายอำเภองงที่เขาข้ามทะเลทรายมาเพียงคนเดียว ขอน้ำหน่อย ถ้าได้อาหารด้วยคงจะดีไม่น้อย นายอำเภอไปเอาน้ำมาให้ และได้ถามขึ้นมา แกเป็นใคร จิมมูก็อสปีด ลูกชายของเอ็มก็อสปีด นายอำเภอถึงกับตกใจที่รู้ว่านี่คือลูกชายของเอ็มก็อสปีด ชายผู้ไร้เทียมทาน ก่อนที่จะหันไปมองโลง ใช่ ฉันเป็นคนฆ่าเขาเอง โลงศพนี่คือหลักฐาน เอ็มก็อสปีดตายแล้วเหรอ นายอำเภอกับพรรคพวกเปิดโลงศพเพื่อตรวจสอบ พอเปิดโลงศพมาก็พบกับศพที่มีแขนสองข้างเป็นทองคำ นั่นมัน นั่นมันศพของเอ็มก็อสปีด มันฆ่าพ่อตัวเองเพื่อเงินค่าหัว ลูกน้องของนายอำเภอก็หัวใสขึ้นมาทันที ชวนให้จัดการจิมมู และเอาเงินค่าหัวสิบล้านไว้เอง เราจะสบายไปตลอดชีวิต ยังไงมันก็เป็นอาชญากรเหมือนกัน กำจัดมันทิ้งซะ แม้แต่ปืนเขายังไม่มีเลย ตอนเนี้ยเขาเหมือนเป้านิ่งเลยนะ นายอำเภอ ดูเหมือนว่าความโลภจะครอบงำซะแล้ว ทั้งค่าหัวและแขนทองคำ แต่ว่าอยู่ๆก็ปรากฏกลุ่มคนแปลกๆโผล่มา พวกมันมาซุ่มอยู่ข้างล่าง ดูเหมือนว่าจะเกิดศึกแย่งชิงค่าหัวซะแล้ว พวกมันเปิดฉากโจมตีลูกน้องของนายอำเภอ แกไอ้พวกโจรหิวเงิน อย่ามายุ่งกับพ่อของฉัน จิมมูที่กำลังโมโหก็จับฝาโลงขึ้นมาก่อนที่จะตูม เขาใช้ฝาโลงฟาดไปที่กลุ่มโจร การฟาดแค่ครั้งเดียวก็รุนแรงจนพวกโจรตกใจ รีบฆ่ามัน พวกมันยิงไปที่จิมมู เขาใช้ฝาโลงบังลูกกระสุน มือข้างไปหยิบปืน แล้วใช้ปากขึ้นลำ ก่อนที่จะยิงสวนไป แล้วใช้ฝาโลงฟาดไปที่หุ่นยนต์ยักษ์ เปรี้ยง การฟาดเพียงแค่ครั้งเดียว หุ่นยนต์กระจาย หลังจากจัดการพวกโจรเสร็จ จิมมูก็ได้ถามถึงสถาบันกับนายอำเภอ สถาบันฝึกอบรม ยู เอส Marshal ภาคตะวันตกน่ะเหรอ ใช่ นั่นแหละที่ฉันจะไปสมัคร สถาบันนั้นมันสำหรับพวกหัวกะทิ และลูกหลานของจอมพล แกเป็นลูกชายของอาชญากรที่ชั่วช้าที่สุดในบรรดาอาชญากร ลืมเรื่องการเข้าเรียนไปได้เลย นายอำเภอบอก แต่เขามีการเปิดรับสมัครพิเศษใช่ไหม ใครๆก็เข้าร่วมได้ ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีคุณสมบัติพอ งานของมาเชลคือจัดการพวกอาชญากรใช่ไหมล่ะ นี่ นี่แกฆ่าพ่อที่เป็นอาชญากรเพื่อเข้าร่วมกับมาเชลงั้นเหรอ แม่งโคตรเอาเลยเธอจินมู แกจะคิดยังไงก็ตามสบาย แต่ยังไงฉันก็จะเป็นนายอำเภอให้ได้ จินมูได้มาถึงเมือง และได้รับการอนุมัติให้สมัครในสถาบันฝึกอบรม ยู เอส มาเชลภาคตะวันตก พระเอกกำลังแต่งตัวดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันแรกของเขา จิมมูกำลังเดินเข้าไปที่สถาบัน ก็ได้ยินเสียงหนึ่งทักขึ้นมา แกคือจิมมูก็อตสปีดที่เขาพูดถึงใช่ไหม เป็นลูกชายของอาชญากร แต่ยังกล้ามาเรียนที่นี่ มีชีวิตรอดออกไปให้ได้ในวันนี้เถอะ ที่นี่คือโรงเรียนสำหรับผู้พิทักษ์ความยุติธรรม ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่นักเรียนก็ตาม นี่ถือว่าเป็นการเตือน จิมมูมองยามและพูดกลับไปว่า โอเค เข้าใจแล้ว งั้นก็ไปส่งคำเตือนให้พวกเขาซะ ในนามของฉัน ไม่ใช่แค่พวกมันเท่านั้นที่มีอาวุธ เธอห้าวจัดเลยสัตว์ จิมมูเข้าไปในโรงเรียน ต่างก็ถูกสายตาของนักเรียนจับจ้อง ซึ่งพระเอกเราก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร ยังคิดว่าเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นอีก ก่อนที่จะไปชนกับชายร่างยักษ์ เขาก็คือลูกชายของแกนมาเชล ชื่อไซเนตดีแลนอายุ สี่สิบสอง ปี กลับไปทะเลทรายซะ นี่เป็นคำสั่ง ถ้าขัดคำสั่ง ฉันจะจัดการแกเอง จิมมูสวนกลับแบบนิ่มๆ อยากจะลองดูก็ได้นะ ก่อนที่เรื่องจะบานปลายก็มีคนเข้ามาเตะไข่จิมมู แล้วรีบลากไปที่ห้องหนึ่งสี่ ซึ่งเธอก็คืออาเกล่าดัตเซฟเฟอร์ อาเกล่ารีบพาจิมมูไปที่ห้อง แต่พวกไซเน็ตก็ยังตามมา แต่ก็มีคนเข้ามาขวางไม่ให้เข้าห้อง ไอ้หมอนี่ถึงจะดูสุภาพ แต่ว่ามันก็พร้อมยิง ไอ้ปีหนึ่งอ่อนหัดหลบไปซะ ขออภัยแต่ข้าไม่อาจทำตามได้ งั้นก็ต้องจัดการแกไปพร้อมๆกันเลยสิ แกอยู่ข้างอาชญากรชั้นต่ำใช่ไหม อยู่ๆก็มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นมา พวกรุ่นพี่คงไม่ได้มาก่อเรื่องวุ่นวายที่ห้องของฉันใช่ไหม เธอก็คือมิลา อาบิเกลแบ็ก หญิงสาวที่มีความสามารถในการยิงปืนไม่ธรรมดา แถมพ่อของเธอคือแกนมาเชล Commander เซนจูรี่แบ็ก พ่อของเธอใหญ่ที่ขนาดจัดการพ่อของไซเน็ตได้แบบสบายๆ ไอ้บ้าไซเน็ตถึงกับเงียบไปเลย แต่พวกมันก็รู้สึกว่าเขาเป็นลูกของคนนอกกฎหมาย ไอ้ชั่วที่ฆ่าพ่อตัวเอง แต่มิลาก็ได้พูดถึงคำสาบานของมาเชลกับหน้าที่ พวกเราต้องผดุงความยุติธรรมและยืนหยัดต่อสู้กับคนนอกกฎหมาย การกระทำของเขาอาจน่ารังเกียจ แต่มันก็เป็นไปตามคำสาบานของมาเชล เราจะยืนหยัดต่อสู้กับอาชญากรทุกคน แล้วสิ่งที่ก็อตสปีดทำมันก็เป็นแบบนั้น ให้ยอมรับเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้น โรงเรียนเห็นว่าเพียงพอที่จะรับเขาเข้าเรียนเช่นกัน พอเธอพูดจบก็ไล่พวกไซเน็ตออกไป แต่ดูเหมือนว่าพวกมันยังแค้นอยู่ แต่มิลาก็ยังไม่แน่ใจว่าช่วยจิมมูจะคุ้มค่าไหม ซึ่งเธอก็ได้ท้าดวลยิงปืน จะเป็นการดวลยิงแผ่นฝึกซ้อมที่ด้านหลัง เพื่อวัดเวลาที่กระสุนเข้าเป้า ถ้าจิมมูคิดจะยิงมิลา ดูเหมือนว่าจะมีคนที่รอยิงเขาอยู่เหมือนกัน ทั้งคู่ยืนประจันหน้ากัน ใกล้จนพระเอกแม่งเขินไปเลย เซ็กซี่ขยี้ใจจัด ด้วยความเร็วของจิมมู มิลายังตกใจเพียงต่างฝ่ายต่างยิง แต่ว่าพระเอกของเราเด่นยิงปืนกลับด้าน ด้วยความหอมของมิลาเลยทำให้จิมมูหวั่นไหวจนยิงผิด ทุกคนพากันหัวเราะ แต่อาเกล่าดัตกลับมองเห็นทุกอย่าง พระเอกของเราชิงลงมือก่อนมิลาก่อนที่จะพลิกปืน กระสุนที่เขายิงได้ตามวิถีกระสุนของมิลาไปแบบพอดีเป๊ะ เหมือนกับเป็นเงาตามตัว นี่คือสิ่งที่ดัตมองเห็นในขณะที่คนอื่นๆไม่ทันสังเกต เขายังแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง จนถึงกับขนลุก ในชั้นเรียนได้มีการสอนเรื่องปืนจากอาจารย์ ในบรรดาปืนที่ได้รับการยกย่องเป็นดั่งพระเจ้า คือซูเปอร์แมกนัม คือปืนที่รุนแรง แรงถีบของมันทำให้ครึ่งตัวของพวกแกปลิวหายไปได้เลย พวกแกต้องฝึกฝน เมื่อพวกแกได้รับการยอมรับจากซูเปอร์แมกนัมแล้ว พวกแกถึงสามารถเป็นมาแชลได้ มีเด็กคนหนึ่งได้เอ่ยถามขึ้นมา จริงไหมครับที่สถาบันนี้มีสิ่งนั้นซูเปอร์แมกนัมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก กวาดล้างได้ทั้งทวีป อาจารย์ได้ตอบ ใช่เป็นเรื่องจริง Excalibur แมกนัมกระบอกแรกที่ถูกใช้โดยมาแชลคนแรก ราชาแห่งมาแชล มันถูกผนึกในส่วนลึกของสถาบันด้วยโครงเหล็กหนักถึงสี่แสนตัน เราสงสัยว่าจะมีใครสามารถยิงมันได้ แต่เราก็ไม่อยากเสี่ยงให้ใครบางคนทำลายประเทศทั้งประเทศเป็นชิ้นๆ พลังทำลายโคตรโหด ไอสัตว์ นี่ปืนหรือนิวเคลียร์ครับเนี่ยเธอ นี่คือปืนที่ไม่มีใครยิงแล้วรอดชีวิตมาได้ แต่ดูเหมือนว่าจิมมูจะเล็ง Excalibur นั่นคือสาเหตุที่เขาเข้ามาที่นี่ และเขาจะเอามันมาอย่างขาวสะอาดจนทุกคนยอมรับ ตอนนี้เขารู้สึกแย่กับทุกคนในชั้นเรียน เพราะเขาเป็นลูกชายของคนนอกกฎหมาย ตอนนี้ดัตกำลังจับตาดูจิมมูของเราอยู่ เพื่อเปิดโปงเป้าหมายที่แท้จริงของเขา ดูเหมือนว่าเธอจะตั้งใจดูไปหน่อย จนโดนช็อกของอาจารย์ปาใส่ ขณะพักกลางวัน ดัตก็ยังมาจับตามองจิมมู ที่ซดน้ำถึงห้าแกลลอน แล้วดัตก็ได้ถามถึงช่วงเวลาดวลปืน ที่เขาเข้าใกล้มิลาจนประหม่านั่นมันโกหกทั้งเพใช่ไหม พระเอกถามกลับ แล้วอะไรที่ทำให้คิดแบบนั้นล่ะ เพราะมีผู้หญิงที่กำลังจ้องมองนายอยู่ใกล้ๆ แถมยังตัวหอม แต่นายก็ไม่ได้รู้สึกประหม่าเลยสักนิด ฮะ แกเป็นผู้หญิงเหรอ จิมมูตกใจ เทียบกับมิลาแล้ว เธอมันก็แค่กุ้งแห้งตัวจิ๋วชัดๆ จิมมูถามดัตหนูน้อยทำไมกินแต่ขนมปังล่ะ รสนิยมเหมือนเด็กเลย ฉันไม่ใช่เด็กแล้ว ฉันอายุสามสิบหก เป็นสุภาพสตรีที่งดงาม ที่เนี่ยทุกคนอายุเกินสามสิบกันหมดทั้งนั้นแหละ มิลาอายุน้อยที่สุด เธออายุแค่ยี่สิบเก้า แต่ว่าเรียนจบเร็วกว่ากำหนด ที่แกหันปากกระบอกปืนไปทางอื่น เพราะไม่อยากเอาปืนไปจ่อที่เธอใช่ไหม ไม่ว่าจะเหตุผลอะไร มันก็ไม่เกี่ยวกับแก ดัตพยายามตื้อให้จิมมูบอกว่าคิดอะไรอยู่ จิมมูก็เลยพูดขึ้นมา เพราะฉันกับเธออยู่ห้องเดียวกัน นั่นก็แปลว่าเราคือพวกกัน ฉันจะยิงแค่พวกคนนอกกฎหมายเท่านั้น แต่ถ้าฉันต้องเผชิญหน้ากับศัตรูของเธอ ฉันจะไม่ลังเลที่จะเหนี่ยวไก จบประโยคปุ๊บ ดัตแม่งจับพระเอกมาจูบปั๊บ ไอ้ไซเน็ตที่จับตามองอยู่ก็ทนไม่ไหว เดินเข้ามาหาเรื่อง และคิดจะจัดการกับจิมมู หมันไส้เว้ย เปี้ยงหัวของไซเน็ตกระจุย มีใครบางคนยิงปืนมาจากนอกหน้าต่าง จิมมูรีบให้อาเกล่าหลบ แต่เปี้ยง เสียงปืนดังขึ้นอีกนัด อาเกล่าล้มลง มิลารีบเข้ามาดูพร้อมตามหน่วยแพทย์ แต่อาเกล่ากลับมีแค่รอยถากของลูกปืน พอช่วงเวลาเพียงเสี้ยววิก่อนที่ลูกปืนจะถึงเธอ จิมมูยกมือขึ้นรับลูกกระสุน เพื่อเบี่ยงวิถีลูกปืนทำให้มือขวาพระเอกใช้การไม่ได้แล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ซีเรียสอะไร ทุกคนหมอบลง มันเล็งมาจากทางด้านล่าง เหล่าเดฟเปลาโดสจำนวนมหาศาลกำลังมุ่งตรงมาหาพวกเขา พวกมันยิงถล่มขึ้นมาที่ตึกสถาบัน เหล่านักเรียนก็ยิงสวนกลับ ไอ้คนที่นำทีมมาก็คือคนที่เอ็มเคยฝากเรื่องจิมมูไว้ มิล่าเดินมาแล้วสาดกระสุนใส่พวกแรงเกอร์ เธอจัดการได้หกคนภายในพริบตา มิลาเปลี่ยนกระสุนแล้วบรรจุเข้าไปใหม่ พร้อมลั่นไกใส่แรงเกอร์ แต่กระสุนยิงไม่เข้า เพราะเกราะหนา ห้าสิบมิลลิเมตรที่มันสวมใส่ไว้ แล้วพวกมันก็เอาอาวุธลับออกมา ไอ้น้ำใต้ดิน ที หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่องจักรใหญ่ยักษ์ที่มีหัวสว่านพุ่งขึ้นมาจากดิน แล้วตูม เครื่องจักรยักษ์ยิงใส่โรงเรียน แรงเกอร์อาศัยจังหวะนี้บุกเข้าไปในโรงเรียน ในขณะที่โรงเรียนกำลังวุ่นวาย จิมมูกลับไปที่ห้องเครื่องยนต์ในส่วนลึกของโรงเรียน ดัตกำลังจับตาดูเขาอยู่ เออ มึงก็ตามเฝ้ายิ่งกว่ากล้องวงจรปิดอีกเธอ แกมาที่นี่เพื่อขโมยซูเปอร์แมกนัมของราชาเอ็กคาลิเบอร์ แลงเกอร์โผล่มา ดูเหมือนว่าจิมมูจะไม่รู้จักเขา แต่เขารู้จักจิมมูเป็นอย่างดี ช่วยแกขโมยซูเปอร์แมกนัมนั่นคือคำพูดสุดท้ายของพ่อแกที่พูดกับฉัน เอ็มได้สั่งแลงเกอร์ไว้ว่า ถ้าลูกชายเขาได้เข้าเรียนในสถาบัน นั่นแปลว่าเขาตายแล้ว ถ้าเขาทำสำเร็จให้นายบุกไปก่อความวุ่นวายที่สถาบัน จิมมูจะฉวยโอกาสขโมยซูเปอร์แมกนัม เขาจะเอาเงินค่าหัวฉันให้แก แลงเกอร์ได้พูดถึงความฝันของเอ็ม ซึ่งจิมมูเองก็เคยได้ยินครั้งหนึ่ง คือการให้พวกเดสเปราโดสครองโลก ดัตที่แอบมองก็ตกใจ หรือนี่จะเป็นเป้าหมายของจิมมู แลงเกอร์รีบให้จิมมูไปขโมยปืน และจ่ายเงินอีกห้าล้าน ฉันไม่มีเงินหรอก ฮะ แกว่าไงนะ จะเล่นตุกติกอะไรเนี่ย ฉันไม่ใช่พ่อของฉัน จิมมูพูดจบ พร้อมเปิดเสื้อโชว์ปืน ไอ้ปืนกระจอกกระจอกนั่นไม่มีทางเจาะเกราะของฉันได้หรอกนะ แกมันโง่สิ้นดี ลูกชายของเอ็ม ดัตมองดูสถานการณ์ เธอคิดว่ามือขวาของจิมมูแทบใช้การไม่ได้แล้ว เบี่ยง จิมมูใช้มือซ้ายลั่นกระสุนหกนัด ภายในเวลาแค่สิบมิลลิวินาที เป็นกระสุนที่เรียงเป็นเส้นตรงระยะห่างที่พอดี ทั้งหกนัดเข้าจุดเดิม ชุดเกราะหนา ห้าสิบมิลลิเมตร เกือบแตกเป็นเสี่ยงๆ จิมมูใช้มือขวากระชากปืนออกจากเอว เป็นไปไม่ได้ แขนข้างนั้น แลงเกอร์ชี้ปืนไปที่จิมมู แล้วพูดขึ้นมาว่า ไม่มีมนุษย์หน้าไหนที่จะทนรับความเจ็บปวดนี้ได้หรอก ฉันก็แค่รีบยิงก่อนที่ความเจ็บปวดจะมาถึง เปี้ยง จิมมูลั่นกระสุนไปอีกชุด ทั้งหมดวิ่งเป็นเส้นตรงที่มีระยะห่างที่พอดี กระสุนนัดที่สี่สามารถทำลายเกราะได้ สองนัดสุดท้ายทำลายหัวใจแลงเกอร์ได้ ทำให้เครื่องจักรไอน้ำที่อยู่ในตัวระเบิด พวกลูกน้องที่เห็นแบบนั้นก็รีบยิงใส่จิมมู ดัดรีบเข้ามาช่วย เปี้ยง จัดการลูกน้องแลงเกอร์เรียบ ฉันจะปกป้องนายเอง จิมมูเดินเข้าไปหาแลงเกอร์ด้วยท่าทางที่น่ากลัว แลงเกอร์ถึงกับหน้าถอดสี ฉันจะเป็นมาแชล ร่างของราชากระจัดกระจายไปทั่วโลก พร้อมกับพลังของเขา โกลเด้นอาร์มก็ตกไปอยู่ในมือของเอ็มก็อตสปีด ฉันจะตามล่าชิ้นส่วนของราชามาให้หมด แล้วปลุกพลังขึ้นมาใหม่ ด้วยพลังของราชา ข้าจะยุติยุคแห่งเดนคนนี้ให้สิ้นซาก นี่คือความฝันของฉัน เคยมีเมืองหนึ่งที่รุ่งเรืองในดินแดนแห่งนี้ เออ มันชื่อว่าอะไรวะ ดัตก็เลยพูดขึ้นมา มันมีชื่อว่าแกมเมอรี่ เคยเป็นสถานที่ที่พันธมิตรผู้แสวงหาความยุติธรรมมาชุมนุมกัน แต่พันธมิตรเหล่านั้นกลับถูกทำลายโดยพวกนอกกฎหมาย ถึงเวลาที่พวกแกต้องชดใช้ และมันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆ จิมมูยื่นแขนออกไปแล้วตะโกนขึ้นมาว่า แขนที่ยิ่งใหญ่ของราชันจงมอบพลังให้ข้า ห่างออกไป เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร สถานที่พักของเอ็มก็อตสปีด ฝาโลงถูกฉีกขาด ร่างไร้วิญญาณแหลกสลาย แขนทองคำลอยขึ้นฟ้า บินตรงไปหาจิมมู แขนทองคำได้เลือกจิมมูแล้ว ความเจ็บปวดจากแขนทองคำกัดกินจนเจ็บปวดราวตกนรก แลงเกอร์รีบห้ามจิมมู หยุดนะ ฉัน ฉันแค่ทำตามคำสั่งของพ่อนาย ทั้งที่แกเป็นลูกของอาชญากรตัวเอ ทำไมถึงตัดสินฉันภายใต้หน้ากากความยุติธรรมล่ะ แกจะตายอยู่แล้ว ฉันจะบอกความลับบางอย่างให้ ฉันรู้เรื่องแกมาสักพักแล้ว และฉันไม่ใช่ลูกชายของเอ็มก็อตสปีด อะไรนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะ เออ เดี๋ยวเรามาต่อให้ใน part ที่ หกถึงสิบ ให้นะครับ